ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาต่อกันตามหนังสือเขียนว่าผลของการตายครั้งที่หนึ่งเนี่ยผลของความตายครั้งที่หนึ่งท่าแต่มาก็ไปแจ้งกับรรดาญาติโยมพุทธบริษัทแล้วว่าหนังสือฉบับนี้หลังที่ท่านเจะกลม จ้กรมเสริมนะคือว่าท่านพลอกาศโทหมอมรายวงเสริมสุขสวัสดิ์ท่านลอกจากเสียงของเทพมาเป็นหนังสืออ่านดมาก็ไม่เคยหยิบขึ้นมาอ่านเลยก็เลยไม่รู้เรื่องราว่าวที่พูดไปนะั่นมันพูดอะไรไปบ้างวันนี้ถ้าเวลาที่พูดนี่ก็รู้สึกว่าต้องค่อยๆแกะกัน เป็นอันว่าวรีกันต่อไปตามหนังสือท่านเขียนว่าผลของความตายครั้งที่หนึ่งในหนังสือบอกวันนี้เป็นวันที่22่ิพฤศจิกายน2514้าฉันไม่มีไม่มีเวลาว่างมากนักเพราะมีคนเข้าเรือมาให้เจมิมนี่พระต้องเป็นอย่างนี้นะพระต้องทำเป็นทุกอย่าง เป็นหรือไม่เป็นเขาให้ทำมันก็ต้องเป็นอาชีพเจิมเรือดูมาืาว่าจะเป็นที่เรื่องใหญ่มากก็มีคนชอบเอาเรือมาให้เจมิมเมื่อเขาให้เจมิมฉันก็เจมิมเจิมแล้วมันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเขาเข้ก็ไม่ยอมรับเข้าใจว่าใช้ก็ทำถ้าไม่ทำเขาก็เขาก็ใช่แบบนั้นํำคาญ แต่ว่าเขาก็ลือกันว่าเรือที่เจิมไปแล้วเกิดหากิ่งคล่องแต่แต่ว่าตามที่ฉันนี่ตามหนังสือนะเรือหากิ่งคล่องแล้วคนเจ้าของเรือหากิ่งคล่องตามความรู้สึกของฉันฉันคิดว่าเมื่อเจิมแล้วเจ้าของเรือหรือว่าเจ้าของรถที่มาให้เจิมถ้าเป็นคนขี้เกียจไม่ขยันหากิน หรือว่าเป็นคนขยันแต่ไม่ฉลาดในการติดต่อฉันคิดว่าเรือหรือรถที่ฉันเจิมไปให้ก็คงไม่มีผลตามที่เขาพูดนี่ตามความรู้สึกก็อาจะมาแต่ว่าเมื่อเขาเชื่อว่าดีฉันก็ทําให้เขาอย่างน้อยก็อาจจะเป็นเหตุสร้างกําลังใจให้แก่เจ้าของเรือหรือว่าเจ้าของรถที่มาให้เจิม ที่นี้เรื่องกฎของการเรื่องกฎของกรรมนะต้องฟังให้ดีนะตามนังสือว่าเรื่องกฎของกรรมเดิมนี่มันมองเห็นกันยากคําว่ากรรมเดิมเนี่ยหมายถึงกรรมนี่แปลว่าการกระทาญาติโยมพุทธบริษัทที่เราเกิดมาเป็นคนเราเกิดมาเป็นสัตว์ชาติในอดีต เราทําความดีหรือว่าทำความชั่วเอาไว้ท่านเรียกว่ากรรมถ้าเราทําความดีก็เรียกว่ากรรมที่เป็นกุศลและที่เรียกกันว่ากุศลและกรรมแต่ว่าถ้าเป็นความชั่วก็เรียกว่าอกุศลกรรมหรือว่ากรรมที่เป็นอกุศลคําว่ากุศลนี่เขแปลว่าฉลาดคําว่าอกุศลแปลว่าไม่ฉลาดคนฉลาดทํางานทุกอย่างมักจะได้เปรียบ มีเหตุของความสุขคนที่ไม่ฉลาดคือคนโง่ทำทุกอย่างไม่จะทำเลยเถิดเกินพอดีหรือว่าขาดพอดีคือไม่ค่อยจะพอดีกับความสุขจะได้มีทุกข์เป็นว่าจะว่าตาหนังสีต่อไปเมื่อ้ความกรรมเดิมเนี่ยมองเห็นได้ยากเลยไม่มีใครอยากจะมองผลงานที่จะดีมีผลหรือไม่ดีไม่มีผล มันเป็นกฎของกรรมในอดีตนั่นก็จะเป็นอดีตใกล้ปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้คือทำเดี๋ยวนีนะ้คือทำเดี๋ยวนั้นแล้วก็ผ่านไปไม่กี่นาทีก็มีผลหรือว่าเป็นอดีตใกลปัจจุบันคือเวลาผ่านไปใหนนานหน่อยจึงมีผลกรรม แปลว,ว่าการกระทําเราทําให้ลูกค้าคือคนที่จะมาซื้อของของเราถูกใจชอบใจในเราอย่างนี้เรียกว่า,ากุศลกรรมคือทาด้วยความฉลาดการที่ทําให้คนที่มาซื้อของไม่ชอบใจเรียกว่า,ากุศลกรรมแปลว,ว่าทาด้วยความโง่เรื่องของกรรมคนจะคนมักจะมองข้ามไป เห็นว่าเรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องประดามประาเข้าใจว่าเก่าเกินไปเลยมองผ่านไปความดีแล้วก็ความชั่วจะรวยหรือจนไม่ใช่เรื่องของเทพเจ้าบันดาลมันเป็นเรื่องที่เราทำแต่เมื่อเราไม่ไว้วางใจตัวเราเองก็เลยต้องอาศัยนะ ก็เลยต้องอาศัยพระบางอาศัยเจ้าบางคือเจ้าก็ได้แก่ทิวดาเป็นกำลังใจความจริงก็ดีเป็นกันเป็นการหาที่พึ่งทางใจแต่ว่าถ้าคนนำนำไปในทางที่ผิดก็ยากลาก็จะเลยทางดีไปเสียไอทางที่เป็นทางคอนกรีตและทางลาดยางอัสฟันไม่เดินดี เลยทางดีก็ไม่ลงทางที่รกทางที่มีน้ำถ้าคนนำนำไปในทางที่ถูกก็มีผลไม่น้อยน,น่ตามันเสีเมื่อคนแนวคนมีที่เกาะแม้จะเกาะพลาดแต่คนฉลาดในการนำก็สามารถจะนำให้เข้าทางที่ถูกได้เช <c oughs> ่นการเจิมรถเจิมเรือ ถ้าคนเจิมบอกให้จะของรถนะหรือว่าจะของเลือกเกาะแต่แป้งหรือสีที่ทาให้อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการนำผิดเมื่อทาแป้งหรือทาสีให้แล้วก็ควรจะแนะนำให้เขาขยันหนึ่งต้องขยันทำม,มาหากินสองพูดดีสมีความะระมัดระวัง บอกให้ยึดอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นเจ้าหรือว่าจะเป็นพระก็ตามที่เขาเครรบนับถือพอใจเป็นหลักเอายึดอารมณ์นั้นเป็นหลักผลมุ่งาการเจิมก็ได้ผลแต่ว่าถ้าคนเจมิมมุ่งเอาแต่เอาดีเกินไปให้จุดทูปจุดเทียนบูชายอย่างเดียวก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการแนะนำในทางที่ไม่ควร ผลของการเจอมดีหรือชั่วยอย่างไรนั้นฉนันเน้นว่าเป็นเรื่องคนเจ้าของเรือเจ้าของรถตนเองถ้าโง่เจอมกี่ล้านครั้งก็ไม่มีผลถ้าฉลาดไม่เจอมเลยก็รวยมหาศาลฉะนั้นเรื่องของการเจอมจึงขอผ่านไปมเมื่อมันมาชนเข้าก็าเขียนเปรี้ยปะว่าอย่างนั้นเองจะได้ทราบว่า พระยิ่งแก่งานก็ยิ่งมากแต่ว่าถ้าพระเมางานก็มีหวังลงนรกนี่ตามเรื่องขคัเสีรตอนนี้ก็เติมนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเวลาไอวันนั้นจริงๆเป็นวันที่เขาจะใช้เตรียมรถอแต่มานี่รู้สึกว่าจะโกเกณฑ์ให้เป็นททุกอย่างหัวหายเมียหายลูกหายใข้ป่วยไข้ไมส่สบ,บาย ใครจนใครรวยไม่รู้แกนึวกว่าแต่มาเป็นผู้วิเศษจะต้องทําให้แกนได้ทุกอย่างแกก็มาเกณฑ์ให้ทำํำแต่ความจริงก็มีเรื่องหนึ่งบางคนผู้หญิงอยากจะมีผัวผู้ชายอยากจะมีเมียมาเป็นที่มาขอเป็นที่ปรึกษาไอ้เป็นที่ปรึกษานี่ก็หนักอยู่แล้ว นี่มีตั้งมากรายก็มาขอสเสน่ห์ขอเมตตาขอเมตตาว่าอยากจะได้ผลอยากจะได้เมียเนี่ยขออะไรบ้างไอ้ที่มันเป็นเมตตาทำห้เขารักพอเขาขอตอนนี้แต่บ,บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็นึกสะดุดมาทันทีที่สะดุดนะันไม่ใช่กโกรธยังนั่งนึกในใจว่าไปโถอเอ้ย การที่เราจะขอของเขานะี่ยก็ต้องดูว่าเจ้าของเนะี่ยเขามีของที่เราจะขอไหมถ้าเราจะขอข้าวกินก็ต้องดูว่าคนนั้นเขาต้องมีข้าวมากจะขอน้ํากินก็ต้องดูว่าเขาต้องทราบว่าเขามีน้ํามากจะขอเงินใช้ก็ต้องรู้ว่าเขามีเงินอยู่มาก ตอนนี้เขายังมาขอให้พระช่วยเขามีผัวมีเมียกันแล้วท่านบุคคลอาจจะลืมไปว่าพระนี่ไม่เคยมีเมียกับเขาอ่ะแล้วในเมื่อพระโง่ในการมีเมียแล้วจะไปแนะนําเขามีผัวมีเมียกันได้ยังไงตรงนี้หนักใจนิดหนึ่งแต่ก็มีจุดหนึ่งที่หนักใจ ก็มีมากรายจริงๆที่เธอไม่มีลูกส่วนมากเป็นผู้หญิงไม่จะมาขอมาขอลูกกับพระพอขอลูกก็หนักใจทันทีทั้งนี้เพระาะอะไรเพราะ,ะพระนี่ไม่มีอาชีพสร้างลูกเลยพระพุทธเจ้าห้ามเด็ดขาดว่าแต่ขขืนเริ่มสร้างลูกลูกแล้วก็ท่านปรับไปําบัติประราชิก ต้องขาดใจความเป็นมิสุจะเน้นในเรื่องการขอลูกนี่จึงเป็นเรื่องหนักใจมากแต่ก็ได้แนะนําเธอเพื่อหาที่พึ่งทางใจว่าเธออยากจะมีลูกแล้วก็ไปบูชาพระพุทธรูปองค์นั้นไปบูชาพระพุทธรูปองนี้ขอบารมีขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าถ้าหากว่าเทวดาองค์ใด ที่มีบุญญาดิการเหมาะสมและจะสร้างให้ตระกูลมีความสุขถ้าหากว่าท่านจะสงเคราะห์ก็ได้โปรดขอบพนิกโปรดมาเกิดเป็นบุตรและเป็นธิดาก็เลยหาวิธีเลี่ยงแบบนี้ก็สบายใจหน่อยแต่ก็มีหลายคนนี่แนะตามไปและไม่ช้าเธอก็มีลูกทันทีและลูกที่ออกมาก็รู้สึกว่าจะเป็นลูกที่สอนพ่อสอนแม่ พอเธอโตผู้พูดคืดอนันได้ก็ให้การแนะนำพ่อแนะนำแม่เป็นเด็กฉลาดเรียนนังสอเก่งตอนนี้ก็สร้างเรื่องยุ่งอีกคุณก็แห่กันมาขอลกูกแน่น,น,นาะเข้าชักเหนื่อยมาเต็มทีก็เลยบอกว่าหนูอยาขอลุงหน้าเลยลูกลุงหน้าแก่แล้วไม่มีแรงสร้างลกูก <c oughs> ในแกก็ยิ้มหัวเราะแกบอกว่าหนูไม่ต้องการให้นุงน้าช่วยสร้างล็อกเพราะสามีเขาหนูมีเขาก็ทําเก่งแต่ได้่ว่าทําไม่มีลูกแล้ถามทำไงล่ะก็แกก็ถามว่าลุงน้าทำยังไคงคนอื่นมีลูกบอกลุงน้าไม่ได้ทําถ้าทำลุงนาสิงก็ขาดลุงน้าให้ไปขอกับพระท่านนะก็แนะนาแกไปส่วนใหญ่แกก็บังเอิญได้อีกนั่นแหละ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไอ้พระนี่มันแม้มังเอิญมันถ่ยอจาระตรงล่องถ้าจะถามว่าการขอพระกับพระพุทธรูปการขอลูปก,กับพุทธรูปจะมีผลทุกคนไหมก็ต้องตอบว่าแต่ว่าคนที่สร้างกรรมที่เป็นอกุศลแล้วก็อย่างท่านโพธิราชคือฆ่าสัตว์ทั้งสามชีวิตคือหนึ่ง กินไข่สัตว์หมดแล้วกินลูกสัตว์หมดหมดรังนะกินพ่อสัตว์แม่สัตว์อย่างนี้ไม่มีลูกตลอดชีวิตถ้ากินไข่ของสัตว์ทั้งหมดไม่กินลูกไม่กินพ่อไม่กินแม่ตอนนี้ก็จะมีลูกมาไว้เวลาที่เป็นหนุ่มเป็นสาวลเลื่มาเป็นลาเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่มีลูก แต่ว่าเวลากลางคนจะมีลูกถ้ากินลูกนกลูกไก่วัยกลางคนจะไม่มีลูกจะมีลูกมาตอนอายุมากหน่อยไม่ได้มีลูกมาแก่ <c oughs> และไม่ถึงก็แกง่งอมถ้ากินทั้งหมดทุกการอันนี้จะไม่มีลูกเลยถ้าไม่ทําลายสัตว์ประเภทนั้นจะมีลูกตั้งแต่อายุยังเป็นเด็กนี่ตามาที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส การไปขอลูกกับพระพุทธรูปก,ก็ย่้ต้องถือว่าเป็นการบังเอิญมากกว่าบังเอิญเขาเป็นคนมีบุญที่ยังมีเทวดามาสงเคราะห์ที่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานเป็นเทวดาดีมาเกิดคงจะเป็นการเข้าช่วงพอดีแล้วเขาก็มาขอากันแนะนำยังได้ลูกที่ดีเอาว่ากันต่อไปดีกว่า ตามนังสีในตอนนี้ท่านให้ัข้อว่าท่องนรกท่านอย่ากลมโดนเข็นไว้อย่างนั้นนะท่านลอกแล้วท่านก็นบอกไว้เมื่อว่ากันตามนังสีว่าคิดที่จะผ่านงานที่พื้นที่ฟื้นแล้วเข้าสู่เกณฑ์อุปสมบทนี่หมายความว่าเวลาที่บันเทกเสียงคิดว่าจะผ่านงานที่ฟื้นมาแล้วไปเข้าเขตบวชพระเลย แต่ก็พอดีท่านอาจารย์ใหญ่มาเตือนบอกว่าไม่ควรจะผ่านไปเพราะว่าถ้าผ่านไปแล้วนังสือจะหาผลยากเราไม่ได้เล่านิทานแต่เป็นการพูดตามความเป็นจริงที่ประสบมาไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกลัวการกล่าวหาว่าอดพิเศษหรือว่าอดอุตริมนุษยธรรมมันเป็นกฎอันหนึ่งของชีวิตที่ผ่านมาเท่านั้น ความจริงถ้าเราจะมีความวิเศษจะอ้ท่าจะอวดก็ไม่ใช่ของแปลกเพราะว่ามีของวิเศษที่จะอวดท่านว่าอย่างนั้นอาจารย์ว่าพระพุทธเจา้าท่านไม่ห้ามท่านห้ามแต่พวกที่ไม่มีของวิเศษแต่โกหกชาวบ้านว่ามีตั้งหากนะใช่ไหมว่ามีาว่าไป คนนี้เขามีจริงก็เลยไม่ไม่อยากจะอดเรื่องที่เล่าถูกคนฟังนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษเป็นกฎของผลแห่งกรรมกรรมคือการกระทำท่านว่าพูดได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวใครว่าถ้าเขาไม่เชื่อก็เชิญเ,เขาทำอย่างเมื่อเราเป็นเด็กนะและก็เชิญให้เขาลองตายดู อะไรญาติโยมที่รับฟังฟังคําท่าอาจารย์ท่านเตือนถ้าถามว่าอาจารย์นี่เป็นใครเวลานี้พูดง่ายแล้วละมั้งมันไม่ยากเพราะว่าเวลานี้ตั้งแต่เด็กอนุบาลถึงด็อกเตอร์ชาวบ้านตั้งแต่เด็กถึงคนแก่คนเฒ่าและข้าราชการชั้นบนน้อยถึงข้าราชการชั้นพลเอก ต่างคนต่างฝึกมโนยิทธิกันได้มากและการฝึกได้มโนยิทธินี่ยังรู้พบต่างๆรู้อดีตอนาคตต่อปัจจุบันโ <c oughs> ดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันที่เห็นได้ว่ามันดีชัดๆก็คือคนมีศีลห้าเป็นปกตินี่เวลานี้ถ้าบาังเอิญจะพูดอะไรลงไปถ้าโกหกเมื่อะไรเขาจับได้เหมือนนั้นแหละ ว่าคนประเภทนี้มาฟังแล้วท่านรู้ทันทีว่าก็นไปตามนังนสิท่านว่าพูดได้เต็มที่นะมนมนเป็นความจริงไม่ต้องกลัวใครถ้าเขาไม่เชื่อก็เชิญเขาทำอย่างเมื่อเราเป็นเด็กแล้วก็เชิญให้เขาลองตายดูเมื่อตายแล้วถ้ามีผลไม่เหมือนกับไม่เหมือนกัน ก็จะปรับกันยังไงก็เชิญปรับกันได้แต่ยอมเราก็ยอมรับให้เขาปรับด้วยประการทั้งปวงยอมทุกอย่างเอาญาติโยมใครอยากจะปรับจะเปิดเราก็เอาลองตายกันดูนะถ้ามันไม่เป็นจริงแต,แต่มาว่าเชิญมาปรับได้ตามปัญยาใส <c oughs> เป็นนว่าท่านผู้อ่าน นะตอนนี้ตามหนงังศีว่าจะลองทําอย่างเด็กไร้เดียงสาไม่รู้จักพระธรรมวินยัยทําไปแบบนกแก้วนกคุนทองพูดไปตามคนที่สอนไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องไม่รู้ความหมายที่พูดนะยาจะมาทําเมื่ออย่างฉันทําเมื่อเป็นเด็กเป็นนั้นว่าเอาปฏิปทาเมื่อเป็นเด็กมาก็แล้วกันนะนี่เราพูดกันถึงปฏิปทาที่เป็นเด็ก ไม่ใช่ปฏิปทาที่เป็นพระปฏิปทาที่เป็นพระนี่ท่านจะไม่เป็นเรื่องดูดูแล้วมันสู้เด็กไม่ได้นะเป็นเด็กดีกว่าเยอะเป็นนั้นว่าลองเอาปฏิปทาที่จะมาเป็นเด็กไปทำดูบ้างทําให้ได้อย่างนั้นแล้วก็ตายจริงนี่จะลองตายก็ได้เพราะผลตอนตอนนั้นมันจะมารู้เมื่อบทแล้วว่า มันเป็นฌานตอนนั้นไม่รู้ว่าฌานไม่รู้เรื่องแม่ก็ไม่ได้บอกเป็นฌานแล้วก็เป็นมโนยิทธิคือมีลิทางใจถ้าจะลลงตายก็หลงได,ได้อยาตายได้อย่างสบายๆจะตายไปน,นานๆก็ได้จะตายเร็วกลับฟื้นเร็วๆก็ได้ตายฟื้นเช้าฟื้นเร็วก็ได้เพราะได้มโนยิธิเนี่ยคล่องตัวมาก ฉะนั้นมโนยิยธินี่อาตอมาเพิ่งรู้ว่าได้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุเจ็ดปีพออายุเจ็ดปีก็ไปไหนก็รู้อะไรต่วอะไรหมดเป็นน้ำว่าถ้าจะตายชาดีกว่าตายตายฟื้นชาตายฟื้นเร็วกว่าตายตายไปเดียวเดียวหรือว่าตายนับชั่วโมงตายนับวันก็ได้ตายไปหาสิ่งที่พระท่านทดสอบคำสอน ตายไปหาสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านว่ามีแต่เราไม่เห็นไปคนในพบตามความต้องการมันจะเป็นการตายเล่นโกโก้แล้วก็มีประโยชน์เป็นการทดสอบคําส,สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างสบายกรรมแบบนี้กรรมประการกระทำนะเขอว่ากการกระทาแบบนี้ พระประเภทบวชเพื่อนหนีทุองสารท่านจริงท่านทำได้ทุกองค์นะคือคำว่าพระที่บวชเพื่อนหนีท้องศสารนญาติโยมพระธบริษัทคือว่าท่านมีเจตนาบวชด,ดีเอางี้ก็แลวกันเวลานี้อาตมาคิดว่าพระที่บวชหนีท้องศสารนะ่ะมีเยอะอย่างที่ท่านบวชมาหลายๆพรรษา ท่านเรียนนักธรรมได้ท่านรู้ธรรมะเวลาที่ท่านคุยกับธรรมะก็ญาติโยมฟังรู้สึกว่าท่านคุยเก่งคุยคล่องคุยคล่องแล้วก็รู้ทุกอย่างนี่ประเภทหนึ่งรายการที่สองพระที่มีหน้าที่ควบคุมบัญชาบังคับบัญชาพระนี่ประเภทหนึ่งและพระนักเทศอีกประเภทหนึ่ง เป็นว่าพระที่เป็นเจ้าเป็นผู้ควบคุมพระกนดีเป็นครูนักธรรมก็ดีเป็นนักเทศก็ดีเป็นนักเรียนธรรมะมันแล้วก็ดีนะเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าหน้าหมวดเป็นเจ้าหน้าเพอเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพระสังฆาธิการเป็นพระครูเป็นสมุเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จเป็นสมเด็จพระสังฆราช ท่านทั้งหมดนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษทุกองค์ชี่ว่าเป็นพระหนีสงสาร <c oughs> ถ้าท่านว่าไม่ประสงค์หนีสงสารท่านก็ไม่บวชอยู่นานท่านก็ต้องบวชตามประเพณีแล้วก็ศิกแต่ก็ไม่แน่พระที่บวชตามประเพณีนี่ครับบวชได้ศรัทธาจริงเพียงแค่ไม่ถึงเดือนก็สามารถได้มนโนวิธิเวลานี้สองสามวัน อย่างช้าที่สุดฝึกสามครั้งหรือหกครั้งเขาก็ได้กันอาตมาเห็นเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างที่ท่านเป็นเคราวาัตฝึกป๊อปแป,ป๊บป๊อปแป,ป๊บได้เลยนี่พูด็ยความจริงใจว่ารู้สึกอายเด็กจริงๆเนะี่ยเวลามาตมาบวทเป็นพระจะเอาต่อขึ้นมานี่ยหมาระยะมันยาว ดูท่านอย่างหลายที่ทําเวลานี้ปะแป๊บปะแป๊บบางคนสิบนาทีอไปกินแล้วนี่เป็นน,นวเวลานี้คนมีวาสนาบารมีดีมากแต่ว่าอย่าลืมนภาษิทธิโบราณว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนเลวถมไปเออขอโทษคนชั่วหายากคนดีถมไปเป็นว่าท่านทำนง่ายๆฉะนั้นเวลาพระผู้ใหญ่เดี๋ไม่ใช่ผู้ใหญ่ ที่ญาติโยมเข้าไปคุยกับท่านท่านรู้ระเบียบวินัยสั่งสอนโยมดีนั่น,นแหละอาตมามีความมั่นใจว่าท่านโพนี้ท่านได้ทุกองฉะนั้นเวลานี้ที่ญาติโยมพุทธบริษัทมีความสงสัยอะไรถามพระโพนี้ท่านได้แต่บางเอื่นท่านบอกว่าไอ้ที่พูดไปพูดไปตามตำราที่เขียนไว้ไม่ได้ปฏิบัติ ก็จงคิดว่าท่านเป็นพระสุธรรมเถนสมัยตอนต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงกล่าวว่าพระสุธรรมเถนเป็นผู้จบพระไตรปิฎกแต่ก็ไม่มีฌานสมาบัติไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเวลาที่เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงเรียกว่าไง้ขัวใบลานเปล่ามาแล้วหรือเวลาที่ท่านลากลับพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า กลับหรือขวัขวขัวเวลานเปล่านั่นหมายความว่าดีแต่ทรงจำตามตำราคำสอนแต่ว่าใจไม่ได้ดีพอไม่สามารถทำฌานสมาบัติคือไม่สามารถระง,งับมีวรได้และก็ไม่สามารถระง,งับกิเลสได้ก็เป็นอันว่าวิชาความรู้ที่มีจดังสีก็เหมือนกับถือกระดาษเปล่าถือเวลานเปล่า พาเวลานั้นเวลาสือที่เขาใช้กันเขาใจจานลงเปลานนี่เป็นว่าพระทุกท่านที่ท่านมาแนะนำญาติโยมพุทธบริษัทและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งมีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆอ่าตมามีความมั่นใจว่าท่านนั่งหลายเหล่านี้เรื่องมโนยิธินี่เป็นเครื่องขี่ผงํสำหรับท่าน ท่านได้กันแน่ในความเข้าใจนะไม่ใช่พยานะาพยากรอ์จะนึกพยยากร์คิดเอาว่าถ้าว่าท่านไม่ดีก็ไม่มีใครเขาแต่งเขาตั้งเขาไม่ยศฐาแล้วไม่ให้บรรดาศักดิ์ถ้าลงมียศมีบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งแต่งตั้งให้ควบคุมเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็นธรรมทูตอะไรก็ตามหรือว่าธรรมจาริกอาตมาว่าพวกนี้ท่านต้องได้ หากว่าท่านไม่ได้ท่านไม่รับอาสาถ้าไม่ทํางานแบบนี้หรอกว่าการทําแบบนี้จะต้องเอาความจริงในพุทธศาสนาไเยืนยันกันขออ่านหนังสือว่าถ้าจะไปถามท่านวกนี้นั่นเป็นว่าไม่มีอะไรเป็นของแปลกเว้นไว้แต่พระที่บวชตามประเพณีคือบบกบวชนอกแบบไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าเขาบวชกันทําไมบวชตามเขา เอ็นงบอกว่าบทรับบทรีบทหนีสงสฉานบท่ายเข้าสุขบทสนุกเต็มเพื่อนหรือบทแล้วขี้เต็มฐานจิตตำนานไม่จบคนนี้ทําไม่ได้เพราะไม่ตั้งใจบทจริงนั่นสีก็ว่าพราะกฎของพระที่บวชนั้นจะต้องปฏิบัติจริงๆคือบวชไปแล้วต้องปฏิบัติจริงคือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ สองมีสมาธิตั้งมั่นคือมีฌานสมาบัติทามีวิปัสสนาอย่างครบถ้วนนี่พระจริงๆในโยมนะั้นท่านปฏิบัติตามนี้จริงๆไม่ถึงครัวเราไปถามท่านได้ท่านรู้ทุกองค์ครั้นเมื่อได้ครบถ้วนแล้วกิจที่เด็กไร้เดียงสาทำได้และเรื่องอะไรที่พระที่เป็นนักปราชญ์จะทำไม่ได้ เว้นไว้แต่ว่าท่านจะไม่ทำเพราะเห็นว่ามีผลช้าแต่ว่าท่านมุ่งเอาอารหันด้านสุขวิปัสสโกก็เป็นภาระของท่านที่จะเว้นกรรมอย่างนี้เสียเป็นนั้นว่าอย่าลืมอรหันสุขวิปัสสโกนี่ก็มีเยอะท่านบอกฉันไม่เห็นเีไม่เห็นเทวดาจ้ะอย่าลืมนะท่านผู้น,นั้นท่าปฏิบัติสายสุขวิปัสสโก ก็มีฌานสมาบัติเป็นบะโสดาสีทาคานาคารหันเหมือนกันไหว้ได้ดีโยมไปถามท่านเถอะว่าท่านบอกไม่เห็นตีความหมายไว้ก่อนว่าท่านอาจจะเป็นอรหันตุขวิปสัสสโกถามท่านเลยว่าพระคุณเจ้าปฏิบัติตามสายสุขวิปสัสสโกใช่ไหมและเวลานี้เป็นพระอรหันต์แล้วใช่ไหมถ้าไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีธรรมมาสอนที่ฉันเจ้าค่ะแล้วก็ผมครับ เป็นมาเรื่องตอนนี้ก็ต้องมาจบลงสำหรับวันนี้ต่ออินิตานมังสีว่าเรื่องที่เด็กทำได้และก็ผู้ใหญ่ทำไม่ได้ไม่เคยปรากฏมีในประวัติศาสตร์นี่หมายความอาตมาเวลานี้ก็เด็กในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไม่มีตำแหน่งหน้าที่ไม่มีอำนาจวาสนาบารมีในพระพุทธศาสนาก็เป็นลุงตาห่วยหวยอย่าง,งหนึ่งเท่านั้น สมัยน้นก็เด็กเด็กทำได้มาสมัยนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะใครเขามีหน้าที่นิดหนึ่งก็แสดงว่าโตกว่าอาตมาในเวลานี้อาตมาต้องถือว่าาตมามีภาระคือเป็นเด็กอมมืออลบันดาญาติโยมพุทธบริษัทมองเวลามันเลยไปแล้วหนึ่งนาทีวันนี้ก็ต้องขอ,อาลาญาติโยมพุทธบริษัทก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี